ทันโลก Sci and Tech ชวนขำขันและคิดตามกับงานวิจัยที่ได้รับรางวัล Ig Nobel สองพันยี่สิบสี่ ครับ รางวัลวิทยาศาสตร์สุดแปลกที่มีมานานแล้ว มากกว่าสิบ
Is again unable to join below your level.
ปี แต่ละสาขาที่ได้รับรางวัลนั้นก็ชวนให้เราสงสัยครับว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เขาคิดอะไรกันอยู่ครับ ก่อนจะถึงการประกาศรางวัลโนเบลนะครับ รางวัลใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์ครับที่จะค่อยๆทยอยเผยรายชื่อกันในเดือนตุลาคมนี้ครับ ก็มักจะมีการประกาศรางวัลหนึ่งครับที่ตั้งมาล้อกันก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือรางวัล Ig Nobel แค่ชื่อก็แปลกแล้วนะครับ เพราะรางวัลนี้มีการบอกเราครับว่าฟังครั้งแรกอาจจะทำให้ขำขันแต่ก็ชวนคิดตามครับ
Murphy's Law!
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที มีการประกาศรางวัล Ig Nobel สองพันยี่สิบสี่ ให้กับงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ สิบ สาขาด้วยกันนะครับ ใช่ครับ Ig Nobel ตั้งชื่อมาล้อกับรางวัลโนเบลที่มีมากว่าร้อยปี จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นิตยสาร Annals of Improbable Research ได้ตั้งรางวัลขึ้นมาล้อกันก็คือ Ig Nobel และยังเล่นกับคำว่า Ignoble ด้วยครับ
ninety Nobel laureate in physics.
Ig Nobel เป็นการ เฉลิมฉลองความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ครับ
Which direction? Clockwise or counterclockwise?
แต่ละปี สิบ สาขาที่ได้รางวัลมักจะไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ ดังนั้นมาดูกันว่า
Of MoBa, the Museum
ปีสองพันยี่สิบสี่ นี้
Ducks prove
Ig Nobel มอบให้กับผลงานในสาขาอะไรบ้าง
that nature over Lee, Skinner, Vargas.
เริ่มกันที่สาขาสันติภาพครับ มอบให้กับ บี เอฟ Skinner นักจิตวิทยาชาวอเมริกันผู้ล่วงลับกับโปรเจกต์ Pigeon การศึกษาความเป็นไปได้ในการเลี้ยงนกพิราบให้นำทางขีปนาวุธไปยังเป้าหมายในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เจคอบไวท์จากสหรัฐและเฟลิเป้ยามาชิตะชาวเยอรมันคว้ารางวัลสาขาพฤกษศาสตร์ หลังพบว่ามีพืชชนิดหนึ่งในอเมริกาใต้ครับสามารถ
Thank you. I would like, and we need to continue studying.
เลียนแบบพืชปลอมที่วางไว้ข้างๆได้ จึงสรุปว่าพืชชนิดนี้ อาจมีการมองเห็นเพื่อพราง
I did a job well.
ตัว
Nobel laureate Robert Merton.
สาขาสรีรวิทยาครับ เรียวโอคาเบะ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย การแพทย์และ
First and foremost, thank you so much for believing in
ทันตกรรมโตเกียว ของญี่ปุ่น พบว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดสามารถหายใจทางทวารหนักได้ครับ ซึ่งจะเป็นแนวทางหากมีการขาดแคลนเครื่องช่วยหายใจและปอดเทียม
Extraordinary capacity to sabotage.
เช่นเดียวกับช่วงการระบาดของโควิด
Eventually,
สิบเก้า
we survive.
Abhishek Banerjee.
มีสาขาความน่าจะเป็นด้วยนะครับ กลุ่มอาจารย์และนักศึกษาในเนเธอร์แลนด์
And the land on the same side they started.
ทำการโยนเหรียญรวม สามแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง จนได้ข้อสรุปว่าเหรียญมีแนวโน้มที่จะตกลงในด้านเดียวกับที่โยนตอนแรก
Good luck.
สาขากายวิภาคมีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งครับ เขาสังเกตทิศทางของเส้นผมบนศีรษะของเรา พบว่าคนส่วนใหญ่จะมีเส้นผมวนไปตามเข็มนาฬิกา แต่คนในซีกโลกใต้จะมีสัดส่วนที่เส้นผมหมุนทวนเข็มนาฬิกามากกว่าคนในซีกโลกเหนือ สาขาการแพทย์เป็นของลีเวนเอเชง ทา มีนฟาได
Sounds very counterintuitive.
และคริสเตียนบูเชล ที่พบว่าการใช้ยาหลอกที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกถึงฤทธิ์ยา
In some cases, I have to refer you to the paper.
อาจมีประสิทธิผลมากกว่ายาหลอกที่ไม่มีฤทธิ์อะไรเลย
Thank you. Prize is presented by Nobel laureate
เจมส์เลียวได้รางวัลในสาขาฟิสิกส์จากการศึกษาลักษณะกล้าม
Like a live fish surfing on swirling eddies,
เนื้อของปลาเท ราที่ตายแล้ว ขณะที่ว่ายทวนกระแสน้ำ
recapturing the energy in its environment.
Presented by Nobel laureate Moungi Bawendi.
สาขาประชากรศาสตร์มอบให้กับซอลจัสตินนิวแมนครับที่พบว่าคนที่มีอายุยืนยาว มักอยู่ในพื้นที่ที่มีสถิติการเกิดและการตายที่ไม่ดี นอกจากนี้ยังพบว่ามีการเก็บข้อมูลประชากรผิดพลาดในหลายแห่ง
Nobel laureate Eric Maskin.
สาขาเคมีเป็นของนักวิจัยในเนเธอร์แลนด์ครับใช้การแยกสารแบบโครมาโทกราฟีมาจำแนกระหว่างหนอนที่เมาและไม่เมาได้
Active, and we painted them blue.
และสาขาชีววิทยาครับมอบให้กับฟอร์ ไดส์อีไลกับวิลเลียม
Geert Louw.
อี ปีเตอร์เซนที่พวกเขาต้องการรู้ว่าวัวจะให้นมต่างจากปกติอย่างไร เมื่อมีการกระตุ้นด้วยการวางแมวไว้บนหลังวัว
The cat
และตบถุงกระดาษที่เป่าลมข้างๆวัว
and some
แต่สุดท้ายก็พบว่าการฉีดอะดรีนาลีนก็กระตุ้นได้เช่นกัน ไม่ต้องใช้ถุงกระดาษหรือว่าแมวเลยครับ
Thank
นี่คือทั้ง สิบ สาขาที่ได้รางวัล Ig Nobel ในปีนี้ ทุกผลงานจะได้รางวัลเป็นถ้วยกระดาษครับ และเงินรางวัลมูลค่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์ซิมบับเว ดูเหมือนจะเยอะมากใช่ไหมครับ เงินสกุลนี้เขายกเลิกใช้มานานแล้วครับ มีขายอยู่ในเว็บ eBay ด้วยราคาเพียง ยี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น จากรางวัล Ig Nobel ก็ทำให้เราเห็นว่ายังมีข้อสงสัยในเรื่องวิทยาศาสตร์ในมุมมองที่เราคาดไม่ถึงอยู่นะครับ และก็มีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งครับที่ต้องการจะค้นหาคำตอบเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเลยครับ ยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ ผู้คนบนเกาะอีสเตอร์ในมหาสมุทรแปซิฟิกเฝ้าชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวนกันอย่างคึกคักครับ ซึ่งครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สอง ตุลาคม มีเพียงเกาะอีสเตอร์และตอนใต้ของชิลีกับอาร์เจนตินาเท่านั้นที่ได้ชม เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลครับ เมืองฟาร์มารัฐเท็กซัสกำลังจะมีโรงแรมที่สร้างจากเครื่องพิมพ์สามมิติที่เขาบอกว่าจะเป็นแห่งแรกของโลกด้วยครับ คาดว่าจะก่อสร้างเสร็จและเปิดให้บริการภายในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ชวนคุณผู้ชมติดตามข่าวสารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science and Tech ครับ รวมถึงพอดแคสต์ Science and Tech นะครับ ฟังกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ รวมถึงพอดแคสต์ช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ครับ และกลับมาติดตามทันโลก Science and Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ